แล้วผมก็ต้องมาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่ง กริ๊ง found the gun แต่ยังไม่มีกระสุนปืนผมมีหรือเปล่า ในกระเป๋า ไม่มีอ่ะ ต้องออกไปหาข้างนอกครับ มันหมดไปแล้วอ่ะ นี่ตรงนี้มีกล่อง มันแบบเดิมเลยนี่หว่ามันเป็นแค่ demo อะตอนเนี้ย อันไหนที่เราเล่นไปแล้วมันก็น่าจะได้ให้เล่นซ้ำนะภารกิจมันล้มเหลวไปแล้วอะ ผมอยากรู้ว่าที่เขตกักกันมันมีอะไร ไอ้ซอมบี้เดี๋ยวว่ากัน ตอนนี้ไปที่เขตกักกันให้ได้กับลีนพันให้ผมเข้าไปในบ้านเลยว่ะใจเย็นนะ ดูแผนที่กัน ในแผนที่นะครับเราต้อง เดินมาตามเส้นทางตรงนี้ เฮ้ยเราเดินตัดไปตรงนี้ก็ได้นี่หว่า แล้วก็เฮ้ย อย่าเพิ่งไปยุ่งกับฉัน ไม่มีซะด้วยนะประเด็นนะเอาเดี๋ยวไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกันไปเลย เฮ้ยตรงนี้มี ถังระเบิดแต่ไม่เป็นไรครับซอมบี้มันตายไปแล้ว มันล็อกนะเนี่ย ถ้าผมถีบ ไม่ได้ด้วย มันถีบยังไงวะ กดชิปเหรอ โอ้ยมันมีกระสุนปืน อ๋อยังไม่ได้รีโหลดดีกว่าลืม งั้นเราก็ต้องเดินอ้อมครับเฮ้ยมีหนึ่งตัว ได้ยาครับ ฆ่าก่อน มีกระโดดฟันด้วย โอ้ย เดินติดทำไมล่ะ เป็นยา เอาละเดี๋ยว ถ้าผมเดินอ้อมไปตรงนี้ใช่ไหมมันจะมีมุมสามแยกตรงเนี้ย ให้เรา อุ้ยถ้าตัดไปตรงนี้มันก็จะมาเจอไอ้กลุ่มตรงเนี้ย เฮ้ยถ้าเราไปอีกทางหนึ่งคือเราตรงไปได้เลยนะเนี่ย เราตรงมาเลยพอตรงไปปุ๊บ ข้ามตรงนี้ไป ก็จะเข้าเขตกักกันตรงนี้ หรือเปล่าอันไหนมันคือเขตกักกันกันแน่วะ ตรงนี้ใช่ไหมหรือตรงนี้วะ เฮ้ยไปตรงนี้ก็ดีกว่า รีบไปรีบไปรีบไป ประหยัดกระสุนไว้ สวยไป จีอุ๊ย ต่อยซะ เรียบร้อย เฮ้ยแต่ไฟไหม้ ซอมบี้ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันเนาะไปก่อนตอนเนี้ย โอ้เยอะจังวะ ตายสิวะ มีเสียงด้วย โอ้ยยังไงตามตูดมาเลย กระสุนไหม มีของให้คนด้วยตรงนี้ครับ มีถังระเบิดเฮ้ย เดี๋ยวคายตัวข้างหลังก่อนทั้งนั้นนะ มาไหมมาด้วย ขึ้นช้าเหมือนกันนะไอ้ของเนี่ย เดี๋ยวรอมาให้มันโดนระเบิดครับ มันไปไหนแล้ววะ ไม่ทันแล้ววะ โอ้ย แรงเราหมดไวมากอะตอนนี้ มันย่องไม่ได้ด้วยนะเนี่ยประเด็นอะเราเดินไปเลย มีกล่องครับตรงนี้ ฆ่าก่อนแล้วกัน โอ้โหได้ปลอกกระสุน ทำไมไม่ให้กระสุนมาเลย โอ้โห ชาร์จ stamina แล้วจ้วงเลยจ้วงเลย เออ ไปทางตันโห เหลือ9 นาทีครับ มีผีก็อุ้ยเดี๋ยวยิงอะไร ยิงผิดอีกกูเปลืองกระสุน เฮ้ยมีรถพยาบาล ไม่ใช่รถพยาบาลสิรถส่งจดหมาย ไอ้อะไรนะไม่ใช่รถขนส่งพูดผิดรถส่งจดหมายคืออะไรวะ เสียงเหมือนซอมบี้ โอ้ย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 ซอมบี้ซอมบี้ระเบิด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  มันมาไหมมันมาไหม เยอะซะด้วยตรงเนี้ย ฆ่าก่อนแล้วกัน โอ้ย หลบ ไม่ทัน โอ้ย มึงนี่ก็เนอะยิงแล้วยิงแล้ว ไหนวะ โอ้ยกูหมดแรงก่อน โอ้ยกระสุนก็หมดอีก เฮ้ยมีถังระเบิดตรงนี้ มาไหม มาไหม เอ้ยเกือบโดนเอ้ย เดี๋ยวคนในตรงนี้มันคนไม่ได้เลยเนี่ย เอาแล้วมีไว้ทำไมอ่ะ นึกว่าคนไม่ได้ เจอแอลกอฮอล์ ใช้ยาผสมพยาบาล ถอดทิ้งทำไมอ่ะ อ๋อเนี่ยฮะมันต้องกด double click ครับ double click Q อ่ะ ผมก็ไปหาปุ่มกดอยู่ตั้งนาน แต่เราก็ตายแล้วตายอีกตัวนี้มันมีถังน้ำมันนะผู้ชม ผมจะล่อยตัวยักษ์ใหญ่มันนี่ยังไงวะมันมาแล้วเดี๋ยว เอา เฮ้ยยังไง กระสุนอุ้ย อุ้ย ยา โอ้ยโดนอยู่ดีเวนตะไล ติดเชื้อวะเนี่ย พันเลย ค่อยชั่วหน่อย กระสุนหมดโอ้ยกระสุนหมด มีดแล้วกัน มีดสั้นมีดพกก็เล่นได้ครับคุณผู้ชมอันนี้มันถังระเบิดนะคุณผู้ชมเราทำอะไรไม่ได้เราไม่มีปืน นางพยาบาลอีกแล้วไม่ใช่นางพยาบาลเหมือนนางพยาบาลนะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า มันไม่มีโบกเราอุ้ยอีกนิดเดียวนี่หว่าไปตรงนี้ได้ไหม เขตกักกันมันก็ต้องเป็นบริเวณแบบนี้สิเนี่ยมันจะมีเต็นท์ด้วย เวิร์ดอีกกู ขอเพียงแค่อย่าเจอไอ้บิ๊กเบิ้มนะครับตอนนี้กู ไม่อยากจะสู้กับมันโอ้โห3ตัวอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ อุ้ยไอตัวพ่นด้วยตายแล้ว บุ้ม เฮ้ยมันติด ผมต้องฆ่าทีละตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้มีกระสุนไหม ถ้ามีกระสุนให้สวยเลยนะ ว่างเปล่า มีมาทำไมเนี่ย มามึงก่อนเลย หาเรื่องใช่ไหม วิ่งไปเลยได้ไหม เฮ้ยรถพยาบาล โอ้ยคนไม่ได้มันต้องเดินไปอยู่ดีอ่ะ โอเคงั้นเข้าไปเลยแล้วกัน เขตกักกันครับตรงนี้มีรถคดได้ มึงมาไงเนี่ยมึงเดินมาตอนไหน โอ้ยโดนตบ โอ้ยมึงลุมกูนี่หว่า ตาย ตายตาย หมดยังพันแผลยังเหลืออยู่หนึ่ง หมดแล้วนะไม่มีแล้วนะ ใช้ประหยัดประหยัดนะตอนนี้ โอ้โหเจอ2ตัวแล้วใช้ energy stamina ให้แบบพอดีพอเหมาะ มีเวลาจุกให้เราหลบ ผมค้นของตอนนี้ขอฟาร์มกัน ได้เวลา อุ้ยอุ้ย เก่งจริงเลยลุมกูเนี่ย อ้าวมันมีของให้เราด้วย เป็นไง นี่ไงเคยถึงแล้วทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ โอ้ตรงนี้ผมว่าน่าจะปิดแน่เลย มีเครื่องบินตรงนี้ด้วยครับ ผมต้องเดินกลับมาตรงนี้เหรอ เนี่ยทางเข้าอยู่ตรงนี้ มาดูเดินกลับก็ได้มา <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีถังขยะโอ้โหไม่เห็นได้ไง เฮ้ยมีตัวนี้อยู่ในพุ่มหญ้าเนี่ยว่าต้นไม้เนี่ยเฮ้ยยังไม่เจอเรามันเจอเราแล้ว แต่มันตามเราไม่ทันครับคายตัวนี้กัน โอ้ย ไอตัวพ่น ไอเวน เยอะเยอะมันเยอะ เราหนีได้หนีก่อนครับตอนนี้เลือดเราอ่ะมันไม่ค่อยจะมี ทางเข้าอยู่ไหนวะโอ้โห โอ้ย กูรอดปะเนี่ยเดี๋ยว มึงมาหมดแรงเลยตรงนี้วะผมวิ่งฝ่ามาได้ปะผมอยากรู้ไอ้เขตกักกันมีอะไรอะ เอาเฮ้ย เดี๋ยวกูไปตายเอาตอนไหนแล้ว ตายในแคมป์ โดนตบไปทีนึง <laughs> อะไรวะศพว้ามาตรงนี้เหรอ เฮ้ยมีไอ้นี้ให้เราด้วยนะ แสดงว่าเอ้าปืนเราอยู่ไหนอะ แสดงว่าปืนเราอยู่ไอ้นั่นกับไอ้ตัวอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมันมีทางไหนที่ใกล้กว่านี้ไหม นี่ไง เราก็เดินไปตรงนี้เลยไม่ได้เหรอเนี่ยเราเดินไปเลยอ่ะ นี่ไงศพโคนก่อนหน้านี้ครับ วิ่งไปเลยแล้วกัน ไปตรงนี้ได้ไหมมีซอมบี้ด้วยนะ มีดินระเบิด
Night's almost here, and that's when the real fight begins.
โอ้โห ตกกลางคืนมาอีกแหละ
I need to stick to the base.
คุณผู้ชมคิดว่าผมจะไปถึงปะไม่ถึงหรอกยังไงมันก็ให้ผมกลับฐานอยู่ดีอะ ซอมบี้มุดกองขยะแล้วนะ งั้นเราฟาร์มทรัพยากรก่อน อีก1 นาที 20ไม่พอหรอก เรามีเชื้อไหม แต่เราไม่ได้เอาเชื้อกลับมานะ ไม่น่ามีหรอก เนี่ยอุปกรณ์ไม่มีครับทรัพยากรไม่มี รอตอนเช้า อยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้เขตกักกันนี่มันมีอะไร เฮ้ยแล้วตอนกลางคืนกี่นาทีวะ ชิบหายแล้ว นานปะเนี่ย แล้วเราไม่มีปืนนะบอกก่อนมีแต่มีด เหลือ22ครับ22วิ20วินะครับ เช้าเรามาดูกันว่าตอนเช้าน่ะเราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่ ของเยอะมาก 2-1
Survive the darkness, but daylight brings new challenges.
ไปคุณผู้ชม เช้าแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า เราจะไปได้ถึงไหนนะครับรอบนี้เดี๋ยว วางแผนกัน เราเดินไป เราไปตรงไหนได้บ้างวะผมว่าผมไปเส้นนี้เลยดีกว่า เราก็ตรงไปเลยนะครับ ไป โอ้ยตรงนี้มันกั้นอยู่ นี่ไง ผมหนีเลยแล้วกัน ยังไงมันก็ตามไม่ถึงไหนหรอก โอเคได้กระสุนมา11นัดแต่เราไม่มีปืนประเด็นอะตายแล้ว เอ้ยฟันให้มันถูกซอมบี้เลยดิ โดนตบอีกแล้วกู โดนตบอีกแล้ว มึงด้วยการุณาตายการุณาตายด้วยครับ เดี๋ยววัคซีนแอลกอฮอล์แล้วก็ปลอกกระสุน <coughs> อยากได้เป็นกระสุนมาเลยได้ไหม เฮ้ยอย่าบอกว่าเห็นนะ มันมองไกลไปปะวะซอมบี้อะ ไปตัวนี้เป็นรถพยาบาลนะผู้ชมครับ ฆ่าก่อนแล้วกัน ทีที่เราต้องตบช้านี่แหละ มีเวลาให้เราคิดนะครับ เฮ้ยมันมองไกลจังวะ เฮ้ยผมจำได้ตรงนี้มีหนึ่งตัวนะซอมบี้ยักษ์อะ เราไม่ยุ่งกับมันครับเอาตัวนี้กัน เพิ่งขึ้นนี่บ้าเอ้ยเอา ไป เฮ้ยตีผิด stamina สำคัญนะครับ stamina นะครับ stamina เราสำคัญอย่าให้มันหมดนะครับหมดเราจะกลายเป็นสภาพเหมือนเมื่อกี้นี้ <laughs> โดนตบรัวๆเลยอะไรวะ โอเคเป็นอะไรนะครับ อะไรล่ะคนละเรื่อง เหลืออีก12 นาทีอุ้ยเยอะอยู่นะ ผมว่าไปถึงได้ไม่ยากเลยนะครับตรงเนี้ย ถ้าเราไม่เจออะไรซะก่อนนะ อุ้ยพี่เบิ้ม ไม่มีปืนยิงหลอกล่อพี่เบิ้มอ่ะ เราเดินอ้อมได้ไหม อ้อมเนาะเนาะ อ้อมดีกว่าเนาะเฮ้ย ไม่ใช่มึงไอ้ซอมบี้ พ่อหนุ่มออฟฟิศพ่อหนุ่มออฟฟิศเนี่ย เฮ้ยซอมบี้โอ้โหอยู่หลังประตู เกือบไม่ได้มองแล้วไหมล่ะ โอเคไม่ไปยุ่งกับมันครับหนีเลยดีกว่า ถ้ามึงยังเจอกูอีกแสดงว่ามึงโกงกูแล้ว เอา ซอมบี้ตัวนี้กัน ขอชาร์จไปหนึ่งขอชาร์จไปหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวฟัน มึงจะมาห่วงเก็บของ มือมันลั่นมือมันลั่น ไม่มีครับ มันมาแล้ว อุ้ย ตีไม่ทัน ตาย อ่ะเก็บได้สบายใจทีเนี้ย กี่ตัวแล้ววะอุ้ย38แล้ว แต่ก็ยังเยอะอยู่ กูจะไปรู้เป้าหมาย ได้กล่องเครื่องมือ มันไม่ถังระเบิดอะแต่ผมไม่มีปืนเลยดิ อุ้ยไอตัววิ่ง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  ออกมาจากถังระเบิดแต่ผมก็โดน ไฟโอ้ย มึงตีผิดมึงรู้ตัวไหมเนี่ย สองตัวเลยเหรอบ้านะ เอากูตีไปก่อนแล้วกันนะ ดีนะมันตีช้าไม่งั้นผมตายเลยนะ <laughs> ถ้ามันตีไวกว่านี้ผมตายแล้วเนี่ย ทีละตัวทีละตัว ขอชาร์จแป๊บ โอ๊ยมันลุมอ่ะ จะถึงแล้วครับ ไปฝั่งไหนดี เฮ้ยข้างๆมันแทรกตัวไปได้ไหม แทรกตัวไปข้างๆอะไรปะ อุ้ยเหมือนมันกั้นไว้เลยครับตรงนี้บ้าจริง อ้อมก็ได้วะ ฆ่าก่อนแล้วกันตอนนี้ เฮ้ย นี่กูจะเก็บของก่อนก่อนจะฆ่าไอ้ซอมบี้ หนีก่อนโอ้โหเกือบโดนตบแล้วไหมล่ะ จ้า มีกล่องครับตรงนี้ เหลืออีก7 นาทีโอ้โหผมใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ มันต้องอ้อมอ่ะไม่อ้อมไม่ได้ มีเจอ bomber วะเนี่ย ไม่มีมีแต่ซอมบี้นี่ แต่เราประมาทไม่ได้ครับ ขอชาร์จแป๊บ โอ้ย โอ้ยหมดแรงก่อน ยอมเลยกูยอมเสี่ยงเลยเสี่ยงเลยกูเสี่ยงเลยเสี่ยงเลย มันลุมแล้วเมื่อกี้หมดแรงแล้วด้วย ถ้าเราไม่กด ฟันต่อเนี่ยคือแบบเราโดนตบฟรีแน่เมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองตัวเลยเหรอตัววิ่งอ่ะ แป๊บนึงนะ เราเหลือเวลาไม่มากครับเอ้าอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้โอ้โหแต่มาเจอพวกมันอีก ทีละตัวทีละตัวทีละตัวมาทีละตัวมาไอ้น้อง มาดิ มาดิ เอานึกว่าซอมบี้วิ่ง มันเป็นซอมบี้ธรรมดานี่ว่า นึกว่าไอ้ตัววิ่งนะครับไอ้ตัว runner ทำไมผมพูดซอมบี้วิ่งแล้ว ลิ้นมันพันๆกันยังไงไม่รู้วะ ไอ้ตัว runner นั่นแหละครับคุณผู้ชมนักวิ่งนะครับ วิ่งวิ่งวิ่งไอ้พี่บุ้ม โอ้ยไม่ได้มองดีๆ ชิบหาย มีอะไรบ้างนะมีตัว bomber นะครับแล้วก็ runner แล้วก็ไอตัวพ่นพิษนะครับพ่นกรด อิช อิชอิชไอสามสี่ไอพวกนี้ต้องระวังนะไม่งั้นเราสวยแน่ถ้าเราเจอมัน มันจะเจอเราไหมอะ เฮ้ยเราแอบ ค่อยๆค่อยๆย่องไปได้ปะ เฮ้ยอ้าวย่องมาเจอไอตัวนี้ซะละ ฆ่าก่อนแล้วกัน อีก5 นาที ถึงไหม อย่าบอกว่ามึงเฝ้าทางเข้านะไอ้ bomber อะ พี่พุ่มพุย อย่านะครับ เฮ้ยเนี่ย มันวางให้เราเดี๋ยวไปหนึ่งนะ ศพผมอยู่ตรงนู้นครับต้องไปเอาศพผมมาก่อน เพราะว่าของผมมีปืนนะครับ โอ้กว่าจะไปถึงมันก็ต้องเจอผ่านซอมบี้เยอะเหมือนกันนะ มันจะพอไหมเนี่ยเวลาเนี่ย5 นาทีน่าจะพออยู่นะ เฮ้ย runner มาโอ้โหหมดแรงก่อน หมดแรงดีนะมันตายอ่ะเมื่อกี้ กรุณาตาย กรุณาตายตายโถ่เฮ้ย โอ้โห จู่ๆมาเจอ runner ครับเมื่อกี้ โดนจ้วงเลยหลายแผลด้วย เหลือหนึ่งแล้วนะพันแผล นั่นไงเราโอ้โหมาเจอตัวนี้อีก ปืนเราไม่มี มันจะเจอเราไหมก่อนประเด็น โอ้โหแล้วมาตายทางเข้า <laughs> คุณผู้ชมเห็นทางเข้าไหมเนี่ยมันคือทางเข้าครับ เฮ้ยมันเจอ อ๋อนี่ก็ทางเข้าไม่ใช่เหรอ
A card reader. Let's find the key card inside this area.
มันต้องไปหาคีย์การ์ดด้วย โอ๊ย มึงมาเคลียร์กูดิ ตายซะมึงด้วยไอตัวโคลนตัวโคลน ตัวโคลนตัวโคลนนะครับอย่าไปเล่นนะครับเดี๋ยวมันเลอะนะคนละโคลน โอ้โหนึกว่าจะมาแล้วจะเข้าได้เลยมันต้องไปหาคีย์การ์ดด้วยครับผู้ชมเนี่ยฮะ มาถึงเขตกักกันแล้วนะครับ อันนี้เราต้องไปปิดประตู2ประตู ประตูไหนประตูแคมป์เราอะนะ อ๋อแล้วครับโอ้โหเราต้องไปหาคีย์การ์ดด้วยนะเนี่ยประเด็นอะอ๋อมันค้นไม่ได้เหรอ ตอนนี้เราได้ปืนมาแล้วครับ คีย์การ์ดก็น่าจะเป็นไอตัวเนี่ย ลูกศรตรงนี้เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน นะครับ แต่ถ้าผมออกเกมปุ๊บ <laughs> มันจะให้ผมเล่นใหม่ทันทีเพราะฉะนั้น เราต้องไปดูนะครับเหลืออีก2 นาที ทันปะวะ มัน save ให้เราไหมอะตรงเนี้ย มันไม่น่าจะ save นะครับเนี่ยเป็น demo ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหย มึง โว้ยติดหัวรถ ไม่โดนตายโอเค โอ้โหเยอะเหลือเกิน เออตายแล้วพอแล้วพอแล้วมาค้นของก่อน ติดลมอะไรขนาดนั้นนะ
Night's almost here, and that's when the real fight begins. I need to stick to the base.
โอเคเราเจอ ไอ้อะไรนะไอ้กระสุนนะครับ ตอนนี้เราต้องการไปปิดประตู2ประตูปิดประตูไหนวะ เฮ้ย ตายซะ เออ ยิงไปก่อนครับตอนนี้ ข้างหน้าเราครับ โอ้โหยิงพลาดด้วยเปลืองกระสุนเฮ้ย ไม่ได้มองไอ้เวน เฮ้ย runner ไม่เจอไหมโอ้ยมาเจอไอ้ตัวนี้ นี่ ตายสักที โอ้ย ชิบหายมีดพัง เฮ้ยกองระเบิดกองระเบิด มาดิ มาดิ เอาแล้วกูติดอะไรอ่ะ โอ้โหกูเจอเป็นขโยงเลย แล้วกูยิงไม่โดน เปลืองกระสุนไหมครับมันเปลืองกระสุนไหมครับยิงไม่โดนเลยครับ ประตูที่เข้าได้ไหม โอ้เข้าไม่ได้อีก แล้วผมต้องกลับแล้วเนี่ยเหลืออีก3 วิ 30 วิโอ้ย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  เฮ้ยมึงมาไงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย ผมว่าไม่สำเร็จแน่เลยมันต้องรอเช้ามันต่อไปนะเนี่ย โหแย่จัง เนี่ยแล้วก็มาเจอพวกมันอีกเนี่ย มีดผมพังไปแล้วด้วยคุณผู้ชม เนี่ยกระสุนก็หมดทุกอย่าง ทำได้อย่างเดียวคือกลับฐานนะคุณผู้ชมครับ
Shit, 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 I need to come back.
รู้แล้วใจเย็นๆหาทางกลับอยู่เฮ้ย โอ้ยมาเจอไอ้ตัว บ้าเวรอะไรอีกไม่ตาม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  โอ้เราตามไกลด้วย หยุดไหมหยุดไหมไม่หยุดด้วยประเด็นอ่ะ โอ้โหเราตามไกลมาก มันยังไม่หยุดอีกนะ โอ้โห ไอ้ตีกูไม่ทันหรอก <laughs> เฮ้ยโอ้โหสองตัวตัวเดียวกูจะไม่รอดอยู่แล้ว แล้วผมไม่มีมีดแล้วด้วย สู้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  ถึงที่สุดท้ายจนที่สุดท้าย ชาร์จเร็วชาร์จเร็ว โอ้ยโอ้ย ประตูเข้าไม่ได้ด้วยโอ้ยติด ติดโอ้ คือเราต้องเผื่อเวลานะครับเวลา ที่เราไปหาของนะไปหาเขตกักกันเราก็ต้องเผื่อเวลาที่จะเดินกลับมาด้วยนะครับ คือผมอยากรู้ไง โอ้ยเอาเดี๋ยว โอ้กลับมาก็มาเจอเลยชิบหายยิงมันดิยิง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  ฟันก็ไม่โดนอีก โอ้ย ซอมบี้บุก โอ้โหมึงลุมคนไม่มีปืน โอ้ โอ้มันเยอะไปเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวตายเดินดิ เออ ยิงยิงยิงมัน ยิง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  ปั๊มยาก่อน ชิบหายโอ้มันโจมตีฐานเรา โอ้ยังไม่เจอเราครับ อ๋อคนของเราตายไปแล้ว
We couldn't save them. The settlement's fallen.
ภารกิจล้มเหลว เอาเป็นว่า ผ่านไป นะครับหลายภารกิจเหมือนกันนะฮะก็จะแบบว่าเจอทางออกนะครับผมกะจะไปแบบว่าให้ถึงแบบเขตกักกันอยากจะรู้ว่ามันข้างในน่ะมันมีอะไรมีเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวหาเวลาว่างเราจะมา ดูว่าเราจะไปหาครีมมาจากที่ไหนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันละ